อยู่ช่อง น้ำน้ำใสน่ารัก นี่มาทำเรื่องมากินนี้นะคะ กินมาม่าเกาหลีค่ะ มาดูกันนะคะ ใส่เครื่องแรกใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะ
ไม่ใส่
นี่นะคะ นี่เดี๋ยวไม่เห็น กล้องนะคะ เริ่มแรกใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ ใส่ใส่ใส่นะ นี่นะคะ เริ่มแรกใส่เครื่องปรุง เริ่มแรกใส่ ชีสก่อน
เดี๋ยวเขาดับไฟทำให้ใครจะใส่ให้
เริ่มแรก ใส่ชีส
หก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  เอ้ยหกหกหกตะเกียบหกเลย โอ้เข้าใจละ
เอามา เอา <laughs> นี่นะคะ นี่ นี่ชีสนะคะ ต่อไป ก็ ใส่เครื่องปรุงอัน อันเผ็ดนะคะ <laughs>
อะไร
ใช่ก็เทเอง
โอ้น้ำกูจะกิน
นี่ อันที่อันที่คือแบบมาม่า เครื่องปรุงอันนี้เผ็ด นี่นะคะ
บ้าง น้ำแห้งหมดแล้วนะไม่คนไม่ได้แล้ว
ต่อไป คน
ที่แตกค่ะ
คนนะคะ
อ๋อเขาก็รู้หรอกว่าต้องคน
กินมาม่าเกาหลีแต่มีลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ อันนี้แบบอาจมีแบบกินแบบ มาม่าแบบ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 ไม่ใส่ ใส่น้ำนะคะ กินมาม่าแบบ อะไรล่ะ ยังไงล่ะ นี่นะคะ เฮ้ยขโมยคนที่จะมาขโมยแล้วคุณ เน่เน่เน่ นี่นะคะ คราวนี้ก็บวกกับมากินมาม่าเลยนะคะ นี่ คำแรกก็เผ็ดแล้วนะคะเนี่ย ต่อไปดูคำที่สองเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เผ็ดมากค่ะเหงื่อแตกสุกเลย คำต่อไป เฮ้ย
อ่า
ไม่กินเหรอ ต่อไปดูดูน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้จะกินด้วย ดู ตบหัวยังเนี่ย ต่อไปกินลูกชิ้นนะคะ
ไปด้วยนะคะ
อืม กินเหรอ น้องคนนี้จะกินลูกชิ้นลูกชิ้นนะคะ อืม เออ <laughs> เริ่มปาก ตอนนี้เผ็ดมาแล้วค่ะเนี่ย
ใส่ไปให้หมดเลยสิเครื่องปรุงน่ะ เก็บนี่ไง เอาไปแขวนอันนี้
ตอนนี้เผ็ดมากเลยค่ะ
นี่ไปทิ้งถังขยะ
น่ากินมาม่าไหม กินไหม
เอาละไปทิ้งไปทิ้ง ไอ้ผ้าปิดจมูกอะไรเนี่ย
พวกน้องๆอย่าไปทำตามนะคะมันนี่เป็นเผ็ดมาก
เผ็ดมาก อืม
หุบปากไปเคี้ยวน่ะเคี้ยวโชว์ก็ยัง
ถือให้
ไม่หุบปากอีก
เออ เอ้ย
ดูหน้าใกล้ๆครับ
โอ้
โอ้ยทำกันดีๆสิ
ย
เผ็ดแค่ไหนดู ดูหน้าใกล้ๆครับว่าปากแดงแค่ไหน
ตอนนี้เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
ตอนนี้จะมากินลูกชิ้นนะคะ เฮ้ยแต่มือบางทำไม
หน้าเหมือนลิงเลยพี่น้ำมึงนี่
เคี้ยวไม่หุบปากอีก
หุบปาก
โชว์เขายังไม่หุบปากอีกนะ
เฮ้ย ก็
ปื้มเอาเสื้อยายไปแขวนเนี่ยปื้ม
จะกดเป็นอย่างนี้
เอาเสื้อยายไปห้อยให้ที
บึ้งที่ทำคลิปอยู่นะ
เอาเสื้อยายไปห้อยให้ที
พี่มึงกวนกูหลับเบื่อเพลงกวนเหมือนเชิม
ดูน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้แกล้งแกล้งนั่นเนี่ย
ไปดีกว่า
ตัวอะไรไม่รู้คะเนี่ย เฮ้ยจะตบพี่ยังเนี่ย
เฮ้อ อ่า
มาอยู่ทางนี้ ไป ตอนนี้เผ็ดมากค่ะเนี่ย อ่ะ เอานี่ออกหัวเอาอันนี้ออกก่อน
ครับ ตีแสครับ หน้าบ้าน
นี่นะคะ
ครับ บอกครับ เรียบ กิน อ่า เผ็ดมากไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเผ็ดมากไหมครับ
ตอนนี้เผ็ดมาก
ตากล้องเป็นคือใครครับ
แล้วกล้อง ก็คือน้องปื้มเอง
ทำไมหน้าตาเขาอยู่ดิ
นี่อันนี้อันนี้คือ ของน้องน้องของน้องน้องของพี่คือน้องปื้มนะครับไอ้ทำไมนะคะ
อ๋อรักคอกูตายแล้ว
เฮ้ย
ดูคิด
ไอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยเลย
เอาเออ อ๋ออ่าน้องก็นะ เอา
ตอนนี้ก็ หมดเลยนะครับอันมาม่าเกาหลีรสชีส นี่นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดติดตามกดกระดิ่ง
กดกระกดตามเอ้กดตามด้วยนะคะ
ตาม
ค่ะไม่พลาดคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ